วันวิสาขบูชา เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปี พวกเราก็จะไปทำบุญใส่บาตรนำอาหารหวานคาว ดอกไม้ธูปเทียนเพื่อไปทำบุญช่วงเช้า พอช่วงเย็นเราก็จะนำดอกไม้ธูปเทียนเพื่อไปเวียนเทียนรอบโบสถ์เพื่อเป็นการบูชาตถาคต พวกเรารู้ไหมคะ ตถาคตมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร มาฟังกันนะคะ อานนท์การบูชาเหล่านี้ หาชื่อว่าตถาคตเป็นผู้ที่ได้รับการสักการะเคารพนับถือบูชาแล้วไม่ อานนท์ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาใด ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ประพฤติชอบยิ่ง ประพฤติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมสักการะเคารพ บูชา นับถือ ด้วยการบูชาอันสูงสุด อานนท์เพราะฉะนั้นพวกเธอพึงกำหนดใจว่าเราจักประพฤติธรรม สมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ดังนี้ ค่ะ วันนี้น่าจะเป็นวันที่พวกเราปฏิบัติธรรม ประพฤติสมควรแก่ธรรม เพราะเราจะได้ชื่อว่าเป็นการบูชาตถาคตสูงสุดค่ะ คือการทำอะไรคะ ทำกายคตาสติค่ะ วันนี้ให้เรากำหนดรู้กายทั่วพร้อม มีสติอยู่กับกาย พอสติออกไปแวบก็ดึงกลับมาที่กายนะคะ และการทำสมาธิค่ะ คือการทำอานาปานสติ พระพุทธเจ้าสรรเสริญว่าเป็นการไม่เหินห่างจากฌาน แค่ทำเพียงลัดนิ้วมือเดียว ก็จะมีผลมาก มีอานิสงส์มากค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ